เกมนี้พอเป็นภาษาอังกฤษ
สวัสดีครับ ผมคุณต๋องอินเตอร์ ผมรับบทเป็นตำแหน่ง carry คาเฟดีตัว main ผมเองครับ โอเค
มึงพูดเพื่ออะไร
พี่ต๋อง
มึงแนะนำตัวว่ามึงคือคาเฟนี่ฮาพอมึงเหรอซิลซิลซิล
บ้านค่ะ
ulti แล้วซิล
ซิ่วซิ่ว
ซิล
Hello, mother.
ซิลกับโอ้ no โอ้
มา
ใจ ยิง มึงยิงมันสิเหยียดมามทำไมมึงตะโกนยิงคีบไอ้ไม้
โอ้ my god แครียิงแต่คีบไม่ยิงคน
โอ้พี่จองไม่มีประโยชน์เฮียอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ภาษาอังกฤษพูดมาไม่เอเซนพูดไม่ได้โดนส้นตีน yes okay yeah
โอเค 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 โอเค
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours.
เกมนี้เซฟจะเดินเกมยังไงในรองพูดมาที
อ้าวเวฟ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาวีบเอาวีบ เอาวีบใช่ไหมเอาวีบใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเซฟเปิดน้ำแล้วสาดใส่วีบเดี๋ยวนี้จะตามเข้าไปแล้วระเบิดใส่วีบนะโอเคไหมเซฟ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคครับ
เย่เย่โซนไปอย่าลืมสาดน้ำให้โดนมันด้วยนะเข้าใจไหมถ้าสาดไม่โดนนี่ลิงไม่เข้านะลิงไม่เข้านะถ้าสาดไม่โดนนี่ลิงไม่เข้านะ
เข้าใจครับ ครับ
โอเคนะถ้าแบบสาดไม่โดน
ให้ผม
โอเคครับ
ปุ๊บวิ่งหนีเลย
โอเคครับ
โอเค โอเคพอเลยตองพอไอ้สัตว์พอเดี๋ยวมันดูดเวล
พี่ต้องไปบนครับ
ไป เอ้ยมีคนพิเลนมีคนพิเลนโอ้แรงไดมอนด์โอ้แรงไดมอนด์เฟิร์สบาทราชาโปเลนล่างเลนล่างบักหามเงย sorry บอเป็นอย่างบอเป็นอย่างโอ้เจอฝรั่งอีกคนแล้ว
ไปบับแดง ไปบับแดงครับ
<laughs> บับแดงรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแท็กกลางคนเพื่อจะได้เรวิล
ที่
yeah ฟาร์มรอฟาร์มรอโอ้ชีโอ้ no โอ้บับแดงหายไปแล้วเซฟ
ชีพมาครับ โอ้ชี
โอ้ no บับแดงหายไปแล้ว โอ้ต้องตายด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอ้เซฟขอเกมหน่อยเซฟขอเกม
รอมันเกิด ก็ โอเค
ทองทายแล้วบาลีทามาทามาทามาโอ้ซิวซิวโอ้เย่เย่ซิวซิวโอ้เย่โอ้เย่โอ้ ulti ไปแล้วยกไปแต่มันมี
เอาชีพ เอาเซ่เอาเซ่โอเย่เย่เย่โอเย่โอเย่โอเย่
ulti มันสวนมาเซฟทำไงเซฟทำไมไม่สาดน้ำมาละโอ้
โอเย่ โอเย่ ยังไม่มีอันทีเมต
ยังไม่มี ulti โอเคโอเคโอเคโอ้โอ้โอ้ no no โอ้เย่เย่เย่โอ้มันเข้าแล้วโอ้โอ้โอ้เย่โอ้โอ้โอ้ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนเอาเข้าเข้าเข้าโอ้เดี๋ยวเทนมันบานเทนมันดันเทนมันดันโอ้เซฟออกมาอย่าเพิ่งเล่นเบลมังกรนี่โอ้ชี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 ้โอ้ชี้พลาดชี้พลาดโอ้
โอ้ no no เย่เย่ เอาเข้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 า เข้า โอเคเดี๋ยว ช่วยพลาด
โอ้ไม่โดนเลยเฮ้ย วุ่นระวังระวังเทรนเทรนเทรน
โน่
โอ้ no โอ้ไม่ไหวโอ้ my god ถอย
ถอยถอยถอย
โอ้ไม่ไม่ no ถอยเทปสั่งเซฟสั่ง
โอ้ถอยถอย ถอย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 ครับ
โอ้โอ้โอ้ไฟนี่ไม่คือเลยไม่คือเลยไฟนี้ถอยถอยถอยไปดู buff ฟ้าก่อน buff ฟ้าหายหรือยังนะโอ้ซิวซิว
โอเค
โอ้ซิวซิวโอ้เยซิวโอ้ no no โอ้ต้องยิงพ่อมึงเลยเฮียโอ้ซิวโอ้ไม่โอ้พนิดไม่ได้โอ้โห
โอเค โอ้ no
no เฮีย โอ้เชีย โอ้ถอยถอยถอย โอ้เซฟเซฟสั่งใส่ใครสั่งด้วยดิ
เข้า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  เข้า
โอ้ใช้เดียวได้ไงนะเซฟเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมโอ้ no โอ้ทองถอยก่อนข้างล่างมันมีบานเลยโอ้ถอยถอยถอยไม่มีมานะโอ้ไทยแล้วโอ้ชิบหาย
เอาแค่
no mana no mana
เราต้องใจเย็นๆเราใจร้อนเราใจร้อนไม่ค่อยดีเราต้องใจเย็นๆโอเคไหม
เอาอันนี้เจอ
เมื่อในคนนี้มันจะมาจากอินเดียนะแค่ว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 โอ้แค่วเย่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 โอ้แทนถึกมากเลยโอ้ดูอาร์ตีเอาเต็มหัวเลยเย่เย่
เข้าอะไรแรก
no no no
เย่ ถอยถอยฟานต่อ
โอ้โอ้ซิวซิวซิวอันตีแล้วซิว
ซิวซิว
ซิว
Hello, mother.
ซิวกับโอ้ no โอ้โอ้ ยิงมึงยิงมันสิเหยียดมามยิงมัน ยิงคีบทำไม มึงตะโกนยิงคีบไอ้หมา ปล่อยมันเดินมาได้ยังไงตัวคนเล่นมึงแท้ๆมึงเลิกยิงคลิปก่อน เล่นในบ้านดีๆสักครั้งหนึ่งขอร้องเซฟเซฟเซฟถอยถอยถอย
มายิงตัวคิดออก ถอย
ถอยถอยถอยฮะ Oh yo no no oh no oh save oh yeah oh
โอ้ no no เข้า
oh no sorry sorry oh say yeah yeah สวยสวยสวย
เอาสิ ช่วยช่วยช่วย
Yeah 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 ขอเกมขอเกมขอไม่ได้มันจะแพ้นะเซฟเซฟเป็นโรมิงเซฟเป็นคอเกม
เอาเลย โอเคเอา
you know
ป้อมร่างเอาป้อมร่างครับ
what พอแล้วพอแล้ว
เอาป้อมร่าง
พอแล้ว โอเคโอเคพอแล้ว
โอเค
พอแล้ว
เอาร่าง
พอแล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ป้อมร่างใช่แล้ว
โอ้เล่นกลางกลางเล่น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 กลางซิวซิว
เล่นข้าง
ซิว
เอาเซลเซล
ซิวเซฟเซฟไปก่อนทีไปก่อนที
โอเค เอา
ไป
เซลอยู่เอลซ้าย
เช็คภูมิเช็คภูมิ
แล้วก็พบไอ้
เช็คภูมิโอ้น้ำลายกูเต็มแล้ว
เอา
no no ถอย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 โอ้เซฟเซฟเซฟสวยอยู่สวยอยู่แต่
เอา
ไม่มี damage โอ้เซฟโอ้
ช่วยอยู่
no โอ้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ชิบหายชิบหายชิบหาย yeah beautiful beautiful
Oh my god
Oh my god oh yeah oh my god oh yeah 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 ดึงเกมดึงเกมดึงเกมเขาเล่นเกมโอเค
โอเค
ดึงเกมเขาเล่นเกมการพร้อมค้างไว้ก่อน you know
เอาเวฟกับ แชท
วีบวีบปล่อยวีบปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเกมเซียวเดี๋ยวเกมเซียว รอรอรอแป๊บหนึ่ง โอ้สวยสวยสวย ชิบหายชิบหายชิบหายซิลยุงล่างซิลซิลเซฟเข้าซิล
เอาชี่เอาชี่ เอา
โอเค
เอาเซลเอาเซล
ได้มาฟลาได้มาฟลาได้มาฟลา ถอยถอยเซฟโอ้ยเซฟได้อยู่ได้อยู่
ไปมัน
โอ้เซฟเซฟมันไปมันไปเซฟถอยเซฟต้องถอยต้องถอย
โอเค
ถอย โอ้ no โอ้ต้องปล่อยเซฟตายแล้วเซฟจะตายไหม โอ้เซฟเซฟ
ได้แค่สองตัว
เซฟเซฟ you ลึกเกิน
ไม่เป็นไรครับ
you ลึกเกิน you know
ขอโทษที่พอดีทื่อไปหมด
you ลึกเกินไป you หิว you หิว you ต้องกินข้าวก่อนนะโอ้ no
โอเค
โอ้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 สู้ซิวไม่ได้นะ โอ้กูจะลงใต้แล้วโอ้บัฟฟ้าบัฟฟ้ากูบัฟฟ้าบัฟฟ้า โอ้ no โอ้แม่มาทั้งทีมเลยโอ้
ก็
no โอ้ไอเฮียนี่ก็แจกจังไอ้ซาด
ใช่
ไอคนไงมันแจกเซฟพูดมาดิ
อะไรมันแจกครับ
เอาเลนแจกเหรอโอ้ no มันแรงไดมอนด์เอาเลนแจกคนเดียวเหรอ
ใช่ต้องเล่น save ตัวเอาไว้
แซบตัวแซบแซบโอ้ no โอ้โอ้แซบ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 
ต้องเล่น save เอาไว้
แซบแซบนายกันนายกันนาย
กันได้โอเค
รอคาเฟนิเกิร์รอคาเฟนิเกิร์
โอเค
วิบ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 เอาวิบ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  สวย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 แอมสวย
เอาเที่ยวกับชี
สวยสวยสวยระวังชี้ระวังชี้ โอ้เลนจะแจ้งนะจะแจ้งนะยูจะแจ้งนะใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นก่อน
มึงจะพูดตามกูทำเฮียอะไรคอเกมคอเกมอย่าพูดตามไม่มีประโยชน์
อาเวฟครับ
โอเคโอเคโอ้เซฟควรที่อย่างนี้เราจะวีบได้ไง มีชี่ถอยถอยมีชี่เซฟกดอันซีแบบนี้อยู่จะให้ไอเข้ายังไง
โดน โอ้
เซ
เอา
ฟควรจะอธิบายเซฟเปิดอันซีอย่างนี้แล้วจะให้เขายังไง
อาบิส ต้องอติ ต้องอติแบบเข้าไข่ Oh no Oh my god
Oh no Oh my god Oh no บัฟลา บัฟลาบัฟลาโอ้ชิบหาย กูกำลังอะไรอวอนอยู่
เอาชี่
No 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 raw made raw made Oh my god Oh no Oh mana Oh my god Oh my god Oh yeah Oh my god โอ้เล่นไม่ได้
รอแม่
ไม่มีมานาขอกลับบ้านก่อน
ค้างเลย
ทำไม เซฟต้องแย่งบัฟฟ้า
มาเก็บพลาด
อะไรนะ
เมื่อกี้
ฮะ
จะมีด
โอ้ อะไรนะพูดว่าอะไร
มีด
มีด
แปลว่าพลาด
แปลว่าอะไรนะพลาดเอาแปลว่าพลาดเอามีดเอามีดแปลว่าพลาดโอ้
พลาด
มันใช่เหรอเซฟมันใช่เหรอ
ก็ประมาณนั้น
ประมาณนั้นซิวซิว ซิวมันจะเข้ามานะเซฟเซฟ no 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 ซิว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 ถอยถอยก่อนไม่เล่นไม่เล่นคนหน่อยพี่ตองไว้ใจไม่ได้พี่ตองแม่งยิงตะคีบมันยิงคนไม่เป็นจะไปเล่นกับมันโง่ยังมาถอยถอยถอยเฮ้ยได้นะโอ้ no โอ้
เอาซิ โอ้ ครับ ผมขอเล่น carry ขอยิ
yeah yeah no โอ้ sorry I'm ซอดวงโอ้
งคนครับ
no บัฟฟาโดชีแน่ๆเลย โอ้พี่ตองไม่มีประโยชน์เฮียอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยว ใช่
พี่ทองทายไม่พักเลยเซฟทำไง
ต้องให้ผมเล่น carry แทน
รอมันกดแลกกันได้หรือเปล่า
คือให้พี่ทองเล่นโรมมิ่งแทนให้ผมเล่น carry
พูดภาษาอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
แทน
โอ้ no โอ้ปอมแท็กหมดแล้ว โอ้ลาเป็นมวยการบานราชการได้บ่
การได้อยู่แล้ว
มวยหมัดมันแบบ skill เบามากเลยนะ
เข้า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 
Yeah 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 โอ้แทงมันถึกมากเลยโอ้ yeah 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 โอ้ no โอ้
อ้าว
โอ้มันหมดแล้วมันหมดแล้วใส่ได้หมดโอ้ซิวซิวโอ้ยมึงก็กอหัวมันหน่อยกอแต่หัวพวกตัวเองไอ้แม่
ได้ได้หมด โอเค
อะไร
เดียวทายแล้ว
อะไรอะไร
เหลือเว็บกับเฮีย
อะไร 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 อยู่ควรจะกอหัวฟังตรงข้ามไม่ใช่กอหัวฟังตัวเองทั้งเกมไอ้เหี้ยมันสามารถกดกอหัวฟังตรงข้ามได้โดยที่ไม่ต้องกอหัวฟังทีมเดียวกัน
โอ
เออ มึงวิ่งเข้าไปแล้วกอหัวฟังตรงข้ามเลยไอ้สัส มึงยังกอแต่ฟังตัวเองมันไม่ได้ไร ชีพให้โอ้แตกเหยียดแมมเรียบร้อยโอกาสบ้านไม่ทัน
เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนนะครับ
มันแพ้พวกใครมันแพ้พวกใครแล้วลองพูดสิ
แค่เพราะ พิษทองครับอเลน
ทองกับอาเลนไม่มีประโยชน์
ใช่ yes
ไม่มีประโยชน์ทองกับอาเลน
ใช่
ใช่ไหม
yes ใช่
ใครเก่งสุดเกมนี้
yes พี่วีครับ
Yeah เกมนี้เราแพ้นะคือมันเป็นเกม time เกม time มวยมันเคลียร์คลิปยากอยู่แล้วแต่เขาเล่นดีนะเขาเล่นดีแต่ ไอ้แรงไดมอนด์เนี่ยมันทำเฮียอะไรของมัน
เออ ใช่
ทำไรแล้วตองคือทำเฮียอะไรคือตองมันจะตายทำกันนะกันนะทำไมมันเล่นทุกครั้งมันต้องตายบ่อยไม่เข้าใจชีวิตนี้
แค่ไม่ต้องยิงคน
ชีวิตนี้ทองเคยพัฒนา
ต้องยิงคน
ไหมเซฟบอกมันสิ
พี่ทองพัฒนาอะไรได้บ้างครับ
ต้องพัฒนาอะไรได้บ้างครับเซฟไทม์
เอาเรือเพจมาหรือเปล่าครับ
เฮ้ทองเงียบหาพ่อมึงเหรอพูดมาสิมึงเอารุ่นเฮียอะไรมา
สงสัยจะเป็นรุ่นคี16ไม่ใช่เรื่องเพศแน่นอนเลย บิงเบามากๆเลย
K16 มันเบาครับเอาแรมเพจมาดีที่สุด
ลำเพจคือดีที่สุดเมื่อเล่นมาแล้วต้นเกมมึงก็เล่นไม่ได้
แรมเพจจะเป็นดราก้อนบอลสำหรับคาเฟนี่
คาเฟนี่
มันดีที่สุด
มึงเล่นเป็นหรือเปล่ามึงเล่นคาเฟนี่ทั้งชีวิตแต่มึงเล่นคาเฟนี่ไม่เคยเกิด ชีวิตนี้มึงเล่นตัวไม่เป็น
ใช่
ใช่ มึงเล่นตัวเฮียอะไรเป็นเล่นตัวเฮียอะไรที่มันจะพอจะมีประโยชน์ต่อทีมควรจะทำประโยชน์ต่อทีมให้ได้บ้างไม่ใช่ให้กูเหนื่อยทุกครั้งใช่ไหมเซฟ
ใช่
ทำไมตองไม่เคยจะแบกเพื่อนเลยตองเล่นมา4 ปีแล้วนะตองเซฟเล่นมากี่ปี
แค่ประมาณ2 เดือน
2 เดือนวู้วู้จริงเหรอเซฟ2 เดือนนี่มึงโม้กูหรือเปล่า
ใช่ ไม่ได้หลอกครับ
ลอกหรือเปล่า2
เพิ่ง
เดือนเนี่ยนะ
ไม่ได้หลอกเพิ่งเข้ามาจากเพจ stream นุ่มนิ่ม Channel
No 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 หมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าการมาเล่นกับ
ถึงว่า
stream หมายถึงว่าเล่นเกมนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ได้แล้วครับ
กี่ปีกี่ปี
2 ปี
2 ปีแล้วเมื่อกี้มึงตอบ2 เดือนหาสแต็กกันยัง
โทษที I'm sorry โทษที
I'm sorry I'm sorry I'm sorry โอเคโอเคทองทองทองควรพัฒนาตัวเองโอเคโอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวเมื่อกี้มีคนชวนผมเล่น
โอเค
โอ้กูไม่อยากรู้บอกทำเฮียอะไรไม่อยากรู้แต่ต้องควรจะพัฒนาตัวเองเล่นตัวอื่นบ้าง
พี่ต้อง
วิบ
เล่นกับ stream คนอื่นให้เหมือนกับผมนะครับ
ใช่ต้องไปหัดเล่นกับ stream คนอื่นบ่อยๆไม่ใช่เล่นโง่ๆไปวันๆโอเค
เดี๋ยว ผมนอนก่อนนะครับ
โอเคโอเคพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะไม่มาก็ได้นะ
โอเคครับ
ไม่มาก็ได้นะ
มาก็ ผมมาอยู่แล้ว
โอ้ ไม่มาก็ได้ไปหาพี่จองบ้างก็ได้นะไปเล่นกับพี่จองบ้างก็ได้
ผมไม่เบื่ออยู่แล้ว ผมเล่นกับพี่ท้อง ได้แล้วก็พี่วิกก็ได้
เล่นกับพี่จองดีกว่าไม่ต้องมาหาพี่หรอก
ผมชอบพี่วีครับ
ถามว่าพี่ชอบเองไหม
ชอบครับ
เองรู้ได้ไงว่าพี่ชอบเอง
ก็ผมชอบเล่นกับพี่วีบ่อยมากครับ
แล้วถ้าพี่บอกว่าพี่ไม่ชอบเองเองจะทำยังไง
ไม่รู้ครับ
เอ็งจะทำไงเอ็งจะหนีไปไหม
ไม่มีครับ
ทำไมเอ็งถึงไม่หนี
เพราะผมชอบเล่นกับพี่วีและชนะต่อเนื่องหลายครั้งครับ
ชนะตอนหนึ่งหลายครั้งกูเห็นมึงเข้ามาทีไรกูแพ้ตลอดเลยเซฟ
ผมเข้ามาทีไรผมมีแพ้บ้างมีชนะบ้าง
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม
ไม่เคยแพ้ ใช่มันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้อย่าไปซีเรียสกับมันโอเค
โอเคอย่าไปซีเรียส
ควร อย่าไปซีเรียสนะแต่ว่าทองเนี่ยควรจะแบบทองนี่ควรจะแบบพอสักทีใช่ไหม
ใช่
ทองนี่ไม่ไหวจริงๆเลย
ใช่ทั้ง carry ยิงแต่ creep ไม่ยิงฝั่งตรงข้ามไม่ยิงคนผมเคยเล่น carry ผมยิงคน ทุกคนเลย
โอ้โอ้อันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบมากเลย carry เฮียไรยิงแต่ creep ไม่ยิงคน carry พ่อมึงไง
ใช่ แค่ carry ต้องยิง creep บ้างก็ได้ยิงคนก็ได้
ใช่ถ้าเซฟเล่นเซฟจะยิงคนใช่ไหม
ใช่ผมเป็นคนจ่าย damage เวลาโรมมิ่งเปิดให้
โรมิงเปิดให้ขนาดนั้น carry แม่งยังยิง creep และใครมันจะไปชนะใช่ไหมเซฟ
ใช่
เล่นอย่างนี้ให้ตายทั้งชาติก็ไม่ชนะเหนื่อยจะแบกจริง
ใช่ให้ พี่ตองไปฝึกเล่น carry มาใหม่โอเคครับ
โอเคโอเคใส่หัวไปได้แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาใหม่ครับ
ไม่มาก็ดีนะ
คิดจะเติมเกม RoV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม RoV คิดถึงวิสา
เกมนี้พี่ตองเล่นแกลก
ก็อยากมา
เกมนี้พี่ตองเล่นแกลกมีอะไรจะแนะนำไหม
ให้พี่ทองเล่นแกลกให้ผมเล่น carry
No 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 หมายถึงว่าตองกำลังจะเล่นแกลกเนี่ยเซฟไม่อยู่เซฟจะไปนอนเนี่ยดู stream สิ
ให้พี่ทองเล่น offlane เล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่คิวกอด
โอ้ที่ไม่ใช่คิวก่อนแต่ว่าตองกดแกลกไปแล้ว
แล้วก็เล่นแคก
ตองกดแกลกไปแล้วตอนเนี้ย
พี่ตองกดแกะไปเอาล่ะ
เย่เย่ตองกดแกลกไปแล้วให้พี่ตองทำไรดี
กด ตัวอื่นให้พี่ตองเอาตัวหลักมาเล่นตัวอื่นโดยที่ไม่โดยนอกจากแกแล้วต้องเล่นตัวอื่นครับ
No no no
ก็คืออารามก็ได้โอมองก็ได้
เอารำก็ได้ อารามก็ได้แต่ตองมาเล่นแกลกแล้วมันกดแกลกอยู่ตอนนี้พี่เล่นนาครอดแต่ว่าตองเล่นแกลกมีอะไรจะแนะนำตองไหมให้ตองเดินยังไง
ให้เดินเช็คพุ่มถ้าเดินไม่ได้ต้องไปเล่นกับพี่จูน
มึงนี่โปรโมททุกเพจจริงๆโอเคโอเคมึงไปนอนเถอะ
โอเคครับสวัสดีครับพี่วี
bye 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 ไม่ต้องมานะพรุ่งนี้ แม่ง สมองกูเหมือนรับอะไรเต็มเลย <coughs> ให้มันนอนละ
ผมอ่ะ กะละเลงต่องแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ ไทยหน้าเบิด200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม